ใครจะไปคิดว่าเมื่อก่อนผมพก power bank ตัวขนาดนี้ก็ว่าเล็กแล้วนะครับ แถมแรงด้วย มาตอนนี้ครับ มาเจอตัวนี้ เล็กกว่า เบากว่า แถมชาร์จแรงเหมือนกัน และนี่คือ CUKTECH PB ศูนย์หกศูนย์ Power Bank ตัวเล็ก แต่ชาร์จแรง ห้าสิบห้า วัตต์ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยชอบ Power Bank ตัวเล็กๆ แต่ชาร์จแรงๆ แล้วก็ความจุเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งาน เท่าที่ออกไปใช้งานได้นะครับ อย่างผมเองเนี่ยใช้งานประมาณวันหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยต้องชาร์จมือถือสักครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้อยู่ได้ทั้งวันนะครับ และ Power Bank ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ผมมากเลยครับ Power Bank ตัวนี้คือ CUKTECH PB ศูนย์หกศูนย์ เป็น Power Bank ตัวเล็ก ความจุ หกพัน มิลลิแอมป์จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้า วัตต์ และที่สำคัญคือเขามีช่อง ยู เอส บี Type C ถึง สอง ช่องครับ ช่องหนึ่งจ่ายไฟสูงสุด ห้าสิบห้า วัตต์ อีกช่องจ่ายไฟสูงสุด สามสิบสาม วัตต์ครับ ในกล่องเนี่ยเขามาพร้อมกับสายชาร์จให้ในตัวครับแบบนี้ครับ น่ารักไหมครับ พกพาได้ด้วยนะ มีขนาดที่เล็ก แล้วก็มีหน้าจอบอกเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ อันนี้มีให้เห็นด้วยเหมือนกัน ขนาดเล็กจริง มีมอกมีตราที่บอกว่าสามารถ เอาขึ้นเครื่องบินได้นะครับ นี่มี Flight Safe ด้วยฝั่งนี้ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กรัมครับ แต่ว่าผมลองชั่งแล้วเขาหนักแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองครับ ขนาดเล็กแบบเรียกง่ายๆว่าพกพาใส่กระเป๋าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยง่ายมากๆเลยครับ คือถ้าเราพกไปไหนเนี่ยมันก็ไม่เป็นภาระนะ พกใส่กระเป๋าถุงผ้าใบเล็กๆใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ สบายๆละอยู่ได้ทั้งวัน คือไม่ต้องหนักกระเป๋าเหมือน power bank ตัวใหญ่ที่หนักเกินครึ่งโลอะไรประมาณนี้สำหรับการชาร์จ ห้าสิบห้า วัตต์ เดี๋ยวผมจะลองเสียบมือถือ Xiaomi ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้น ห้าสิบห้า วัตต์จริงๆเลยนะครับ เป็น ห้าสิบห้า วัตต์ max นะครับผม เราลองช่อง ยู เอส บี Type C ตัวแรกไปแล้วนะครับ ห้าสิบห้า วัตต์ เดี๋ยวลองอีกช่องหนึ่งนะครับ เสียบปุ๊บจะขึ้นแบบนี้ครับ Xiaomi Turbo Charge ช่อง ยู เอส บี ช่องที่สองนะครับ จะชาร์จอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ครับ ชาร์จเร็วมาก แล้วถ้าใครใช้ Samsung เนี่ยครับ เห็นว่าชาร์จได้ถึง สี่สิบห้า วัตต์ max เลยนะครับ ความจุแบตเตอรี่เนี่ย หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็ใกล้เคียงกับขนาดมือถือ เรียกว่าชาร์จได้ประมาณ หนึ่ง รอบหรือ หนึ่ง รอบครึ่งนั่นเอง ถ้าเสียบ สอง เครื่องพร้อมกันนะครับ จะขึ้นแค่ชาร์จด่วนนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ก็ยังขึ้นชาร์จด่วนทั้งคู่อยู่ดี สอง เส้นนะครับ ออกพร้อมกันเลย ก็ถือว่าเป็น power bank ที่ชาร์จเร็วได้อยู่ดีแม้จะแชร์ความแรง สอง เครื่อง ถ้าใครทำงานออฟฟิศเนี่ยครับ ก็ง่ายเลย ก็หาหัวชาร์จเล็กๆบางๆ สักตัวหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ พกไปคู่กันนะครับ เวลากลางวันก็อาจจะ ชาร์จทิ้งไว้สักรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยแค่นี้เล็กมากบางมากนะครับ จบอยู่ไม่ถึง สามร้อย กรัมเลยนะครับคู่นี้ ตัวนี้ชาร์จเข้าได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ครับ ชาร์จเข้าก็เร็วมากๆด้วย อีกฟีเจอร์ที่แปลกครับ ก็คือฟีเจอร์ Bypass Charging ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเคยรู้ว่า Power Bank เนี่ยครับ ถ้าเสียบหม้อแปลงเข้าชาร์จไปนะครับ เราไม่ควรที่จะต่อไปเข้ามือถืออีกทีหนึ่ง แต่ Power Bank ตัวนี้เนี่ยครับ สามารถทำ Bypass Charging เสียบเข้ามือถือได้ครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดู แต่จะขึ้นแค่ Fast Charge นะครับ จะขึ้นแค่ชาร์จด่วนอย่างเดียวเท่านั้น จะไม่ขึ้น Xiaomi Turbo Charge นะครับ แต่ว่าสามารถชาร์จทั้งสองอย่างไปพร้อมกันได้เลย สำหรับใครที่เป็นสายพกพานะครับ ใช้กระเป๋าใบเล็กๆแบบนี้นะครับ สบายเลยนะครับ พกหัวชาร์จตัวเล็กๆสักตัวแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ของ CUKTECH เหมือนกัน แล้วก็พก CUKTECH PB ศูนย์หกศูนย์ อีกตัวครับ ใส่ลงไปนะครับ เหลือๆเลยนะครับ แค่นี้จากกระเป๋าใบเล็กๆเนี่ยครับ ก็เป็นกระเป๋าที่มีเนื้อที่เหลือเฟือสำหรับใส่ของอย่างอื่นได้สบายๆเลย ถ้าคุณเป็นคนชอบ power bank ตัวเล็กๆ และชาร์จแรงก็ผมว่า CUKTECH PB ศูนย์หกศูนย์ ตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์มากๆเลย เพราะมันมีขนาดเล็ก แล้วก็น้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กำลังไฟชาร์จแรง ห้าสิบห้า วัตต์ ความจุ หกพัน มิลลิแอมป์ มันอาจจะดูน้อยสำหรับหลายๆคนที่เคยใช้ power bank หมื่น มิลลิแอมป์ หรือ สองหมื่น มิลลิแอมป์ มาก่อน แต่อยากบอกว่ามันพอที่จะชาร์จมือถือได้ประมาณรอบหรือรอบนิดๆได้สบายครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าพกมือถือแค่เครื่องเดียวไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กใช้อย่างอื่นเนี่ยผมว่าตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยน่าจะพอแล้วครับ ราคาเปิดตัวของ CUKTECH PB ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่บอกได้เลยว่าในวิดีโอนี้มีราคาพิเศษครับ ใครอยากได้ไปกดซื้อกันเลย ถ้าใครเคยใช้ power bank ตัวนี้อยากจะเล่าอะไรมาคุยกันได้ครับ หรือว่าใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับ power bank ตัวนี้ก็ถามไว้ในคอมเมนต์ได้เหมือนกันครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย